เรียนดนตรีมาตลอดก็เลยเรียนอยากรู้อยากเห็นอยากอยากได้นะที่เราตอนนี้เราไม่มีโอกาสที่จะไปไปหาซื้อเขาก็ต้องทำเองทุกอย่างที่เราทำเนี่ยเราไม่ได้ทำ ของเราคนเดียวทำให้ทุกคน และก็ดนตรีนี่ก็ไม่ใช่ของของเราคนเดียวของทุกคนก็ยังทำดนตรีไทยต่อไปจนกว่าชีวิตที่จะหาไม่ครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบำรุงสุขนะครับสำหรับ อี พี นี้ผมพาทุกท่านมาพบกับ คุณครูสมชัย ชำพาลี ครูช่างดนตรีไทยของประเทศไทยนะครับ มาดูกันว่าในวัยขนาดนี้ ท่านทำอย่างไรถึงมีความสุขกับสิ่งที่ท่านทำอยู่
ผมสมชัย ชำพลีหรือเรียกกันง่ายๆว่าสมชัยดนตรีไทยตอนนี้ก็อายุเจ็ดสิบหกแล้วครับ
ที่มาที่ไปที่ทำให้คุณลุงเป็นครูช่างวันนี้ ทำได้ยังไง
สมัยก่อนที่บ้านพ่อแม่ก็เป็นช่างไม้ธรรมดาที่บังเอิญเนี่ยผมเนี่ยอยากจะเล่นดนตรีไทยชอบ นะคุณพ่อคุณแม่ก็ทำให้พอทำให้เสร็จแล้วเนี่ยต่อไปเนี่ย ก็มาถึงผมคือเราได้อยากได้เราเป็นนักดนตรี ก็เรียนเรียนดนตรีมาตลอดก็เลยเรียนอยากรู้อยากเห็นอยากอยากได้ นะที่เราตอนนี้เราไม่มีโอกาสที่จะไปไปหาซื้อเขาก็ต้องทำเองแต่จะเล่นระนาดก็ทำระนาดขึ้นมานะแต่ก็ทำให้ทำระนาดขึ้นมาเล่น สมัยก่อนเล่นแรกๆเลยเล่นซอมาก่อนพอเล่นซอมาก็ก็ทำซอมาเล่นอะไรอะไรอย่างเงี้ยพอมาเล่นแล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่า
อืม
นักดนตรีด้วยกันอ่ะมาเห็นก็เอ๊ะอันนี้มันดีนี่อันนี้
อือฮะ
ขอมั่งบางครั้งก็ให้มั่งขายบ้างอะไรแต่แล้วแต่แล้วแต่เขาจะให้เราอย่างเงี้ย
ตอนที่คุณลุงเริ่มสนใจจะเรียนมันเนี่ย คุณลุงมีการวิธีเข้าหาสิ่งที่คุณลุงอยากจะเรียนรู้ยังไงผมอ่านประวัติคร่าวๆมาคุณลุง เคยอยู่คณะลิเกมาก่อน
ใช่
นั่นจัดว่าเป็นปฐมบทของการเรียนรู้ของครูไหมฮะ
ใช่พอเรามาได้มาอยู่กับลิเกใหม่มันก็ไปได้หลายที่
อืม
จะย้ายตรงนี้ไปตรงนู้นไปแต่นี่บังเอิญเราก็ไปเจอที่ที่วัดนู้นที่เขามีงานบางทีงานเนี่ยจะต้องไปไปเจอกันตรงเนี้ยพอมาเจอกันตรงนี้ปั๊บเนี่ยเราก็ต้องสังเกตว่าเออตรงนั้นเขาดีนะเขาสวยนะเราก็ไม่เห็นเออ พอไปเห็นอะไรตรงนั้นเราก็จับ โดยที่เราไม่เคยเรียนไอ้นี่ไอ้นี่อะไรมาเลยอาศัยมาแล้วก็มามามาดูมาสังเกตเขาก็มาทำค่อยๆทำดูว่าเฮ้ยอันนี้มันมันดีนะอย่างระนาดสมัยก่อนเนี่ยมันมีมีมีทั้งส่วนใหญ่เขาจะทำเล่นกันเฉพาะ เขาก็ไม่ได้
กลุ่มของเขาเอง
เพราะกลุ่มไม่ได้ทำเป็นมาตรฐานอะไรใช่ไหมไอ้เราก็มาคิดว่าเอ๊ะถ้าบนนั้น บังเอิญที่เราบางทีเราไปไปเล่นเนี่ยกับวงอื่นกันเนี่ยอ่า ไอ้ไอ้ที่ดีๆไอ้ที่เราทิวตูมันมันตีมันก็อย่างว่าสมัยก่อนมันก็ทำไว้เล่นมันก็จะเสียงก็พองั้นนะพอไปได้แต่นี่พอเรามาทำเรามากันเอ๊ะตรงมันมันต้องต้องดีกว่านี้มันก็ต้องมีแล้วก็พยายามหาศึกษาหาข้อมูลอ่าทุกอย่างที่มัน ของธรรมชาติที่มันมีอยู่
ชิ้นแรกที่ครูทำแล้วมีคนสนใจ อยากจะซื้อ คืออะไรฮะ
มีเพื่อนอยู่คนอยู่เพชรบุรี อ่าอยู่เคยเคยมาคลุกคลีอยู่ด้วยกันเขาบอกว่าเนี่ยเขาอยากจะได้ทำฆ้องมอญเราก็ไม่เคยทำ
ของมอญ
ฆ้องมอญ
อ่าฮะ
นะฮะเนี่ย ก็บังเอิญบ้านนี้เขาไปทำที่วัดพิเรนสมัยก่อนวัดพิเรนกับ อ่าร้านถนอมเนี่ยเขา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 ทำเครื่องมอญเพื่อเครื่องมอญคือเขาไม่เป็นนักดนตรีเขาเป็น คนแกะโบสถ์แกะอะไรเงี้ยนะ
อือฮึ
เขาเป็นนักดนตรีไอ้เราก็ไปดูเขาไปดูเขาเสร็จแล้วเราก็ ไปดูแล้วก็กลับมาก็ อันนี้เพื่อนคนนี้ คล้ายๆว่าเฮ้ยมึงต้องทำได้เขาพูดพูดถึงเพื่อนนะโทษนะมึงทำได้ทุกว่างั้นนี้เห็นผมทำลุงทำรางแกะรางอะไรได้ ผมก็ไม่เคยแกะเอ้าไปไปก็ไปก็พอเขามีมีตัวอย่างอยู่ที่บ้านพ่อรูป ก็ไปถ่ายรูปมาเสร็จแล้วก็ เขาบอกว่าเอาอย่างเงี้ย อีกสามโค้งทั้งหมดเลย ตีราคามีของสามโค้งมีเอกมีเอกมีทั่วมีคอกมีกระจัง สมัยนั้นมัน แค่ สองหมื่นห้าพอไปไปรับเงินเข้ามาแล้วนอนไม่หลับคืนนั้นเอ๊ะจะทำไงฉันจะทำไงดีวะ ก็ ตอนเช้าก็จะต้องไปซื้อไม้ที่บางโพพอซื้อไม้กับบางโพก็มาวัด มาวัดมาแล้วก็มาทำสเกลใหม่แล้วก็มาตั้งเขียนมาตั้งสร้างสร้างใหม่เลยสร้างขึ้นมาให้แล้วก็เขียนลายลงแล้วก็สมัยก่อนไอ้ลุงที่เสียจังเราต้องมานั่งทุกแผ่นทุกแผ่นมาเขียนนะ จากนั้นทำอยู่คนเดียวพอทำเสร็จเขาชุดนี้ปั๊บ อยู่คนเดียวหกเดือน นะทำไปตีระนาดด้วยอะไรด้วยบางทีเขาให้ไปตีระนาดก็ไปอะไรเงี้ยก็ของไปนั่งแกะอะไรเงี้ยเสร็จแล้วช่วงนั้นพอดีอ้อ
อืม
ไอ้วัดพิเรนช่างหายไปตายมั่งอะไรมั่ง นี่ก็ก็เลยมาทางนี้เลยจากนั้นก็พวกนักดนตรี จากแม่กลองจากเพชรบุรี
ปากต่อปากไหมฮะ
ปากป่าโตปลายไปก็มาเรื่อยตอนนี้ก็เริ่มเข้ามาสักสี่เหล่าทัพแหละ
อืม
จาก ทัพบกทัพอากาศ ฐานเรือ ทุกหน่วยงาน เริ่ม เพราะมันมันมันที่ที่ที่วัดพิเรนเนี่ยมันไม่มีแล้วก็จะมาลงที่นี่
อื
แล้วก็
ม
และบังเอิญที่วัดนี่ บ้านจังหวังทั่ว ก็สมัยนั้นสมเด็จพระเทพเสด็จแล้วก็ทำจากที่ผมเนี่ยไปสองโค้ง ก็สมเด็จพระเทพ ท่านเห็นเขาถามว่าสร้างมาจากไหน และคุณหญิงไพฑูรย์นั่นก็บอกว่าสร้างมาจากช่างช่างชัยวัดยาง
อืม
ตั้งแต่นั้น ก็ได้เข้าเฝ้า พอเข้าเฝ้าปั๊บเนี่ยผมก็ไม่รู้จะเอาอะไรถวายผมก็ทำรางไปชุดหนึ่ง ถวายท่านและช่วงนั้นก็ได้รับใช้ท่านมาตลอด
พูดได้ว่าท่านก็ทรงเครื่องดนตรีที่คุณคุณครูทำให้
ใช่ ครับ แล้วปัจจุบันนี้ท่านก็บอกว่าช่างชัยอย่าทิ้งนะช่วยอนุรักษ์ไว้นะ ท่านพูดท่านท่านรับสั่งไว้
อืมคุณลุงจะต้องเราต้องทำหน้าที่ต่อ
แล้วตอนนี้ก็เลยต้องเอา เด็กที่ วิชาชีพท่านเนี่ย ท่านให้ไปเรียน ที่โรงงานเลยไอ้เราเนี่ย ทฤษฎีเราไม่ค่อยจะเก่งผมนะ เราสายปฏิบัติเองเลยไม่ต้องมาแล้วก็ไอ้โน้ตสมัยก่อนมันไม่มีหรอกไอ้เครื่องไม้เครื่องมือที่จะมาอย่างเงี้ย มันยาก สว่านจะเจาะยังไม่มีเราต้องต้องเอาเหล็กเผาไฟเจาะลงลูกระนาดอย่างเงี้ยไอ้เราจริงๆเปิดอย่างเงี้ยเราแฟร์ทุกอย่างใครอยากจะเรียนรู้ก็อยากจะถามอะไรใครอยากจะได้อะไรเอาเลยผมบอกถือว่าเราช่วยกันรักษาไว้ว่าเออสมบัติของเราเนี่ย ของเหมือนของชาติ
ทุกวันนี้คุณลุงก็ยังทำงานปกติเหมือนเดิม
ปกติเหมือนเดิมครับ
เหมือนไม่ได้เปลี่ยนแปลงกับชีวิตเลย
คือมันมันมันคิดว่าเอ้เราทำทางตาว่าถ้าหยุดได้ไหมหยุดได้แต่มันมัน มันยังมีอีกลูกๆหลานๆแล้วเด็กๆนะใช่ไหมแล้วก็เออแล้วว่าจะสร้างงานให้มันทำกันแล้วก็ออกไอ้พวกนี้นี่ไปก็มันก็มันทุกอย่างเราก็ต้องผ่านมันต้องตรวจสอบทุกอย่างทั้งทั้งเสียงอ่าทั้งละทุกอย่างอ่าข้าวก็สวยมันเป็นยังไงยังไงเบี้ยวเบี้ยวบิดไหมอ่า ลายเป็นไงตื้นลึกอะไรเราก็ต้องดูแล้วก็ต้อง ไปก็ต้องชี้หมดทุกอย่าง การทำเนี่ยไม่ใช่ว่าทำไปวันวันวันไม่ใช่
ความสุข ในวัยหนุ่มของคุณลุงที่คุณได้เริ่มเรียนดนตรีไทยได้เริ่มทำเครื่องดนตรีไทย กับความสุขในวัยหลังเกษียณเนี่ย ซึ่งเจ็ดสิบกว่าแล้วเนี่ย ความสุขมันเหมือนกันไหม
คือความสุขสมัยก่อนนะมันแค่แค่ว่าพอเราทำเสร็จปั๊บมันมันมันมีมีความสุขแล้วว่าเออ เขาไปเขาก็นั่นอย่างนี้คนก็ต่อปากต่อปาก
และความสุขในวัยนี้มันก็แตกต่างจากวัยแต่มันก็ยังมีความสุขเหมือนเดิม
ก็แตกต่างกัน ก็ยังมีความสุขเหมือนเดิมว่าเราเราทำสำเร็จถ้าวันวันไหนไม่สำเร็จมัน นอนไม่หลับตั้งแต่ที่เราทำมาสะสมมาเนี่ยคนรู้จักมากขึ้นคนนิยมมากขึ้นก็ยังไม่ลืมและคนพยายามสะสมของที่ผมทำอยู่คือเราก็เลยภูมิใจว่าเออของที่เราทำมามันก็ไม่สูญเปล่านะทุกอย่างที่เราทำเนี่ยเราไม่ได้ทำ ของเราคนเดียวทำให้ทุกคน และก็ดนตรีนี่ก็ไม่ใช่ของของเราคนเดียวของทุกคนที่จะต้อง อ่าได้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 สัมผัสแล้วอีกอย่างได้ได้ได้เรียนรู้เราคิดถึงว่าเออเราทำนี่มันก็ อ่าไม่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 เสียแรงเปล่า <laughs> ถึงคิดว่าเราภูมิใจว่าเออเรามาถูกตรงเนี้ย เราทำทุกอย่างทุกอย่างเราไม่ได้ทำส่วน เฉพาะส่วนตัวเราหรือไม่ใช่ว่าเป็นของเรา เป็นของทุกคนผมว่าอายุคนเราเนี่ยมันไม่มีอุปสรรคคือมันอยู่ที่ ใจเราว่าเราจะสู้ได้แค่ไหนจนกว่าที่จะหาไม่ ก็ยังทำต่อไป วันหนึ่งนึกว่าเราเราทำไม่ไหวแล้วเนี่ยอาจจะ อาจจะมีลูกลูกหลานที่รับช่วงต่อเนี่ยก็ต้อง ต้องคอยดู ก็ยังทำดนตรีไทยต่อไปจนกว่าชีวิตที่จะหาไม่ครับ
หลังจากที่เราได้พูดคุยกับ คุณลุงสมชัยเราเห็นความสุขกันไหมครับว่ามันอยู่ตรงไหน สำหรับผมแล้วเนี่ย วันนี้เหมือนเราได้เดินทางดูชีวิตผู้ชายคนหนึ่ง ที่เริ่มต้นทำสิ่งที่ตัวเองมีความสุขที่สุด แล้วความสุขของตัวเองออกมาเป็นผลงาน ที่คนอื่นก็มีความสุขด้วย แล้วมันนำพามาซึ่งวิชาชีพ ที่กระจายความสุขไปให้กับคนข้างๆ ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานในครัวเรือนหรือแม้กระทั่ง เจ้านาย เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณลุงทำทุกวันนี้เนี่ย มันคือการบำรุงสุข ให้กับตัวเองและกับคนอื่นโดยที่ไม่มีข้อกังขาเลยครับ
บำรุงสุขสุขกับใครในวัยเกษียณ